W แปดแปด แนะนำขั้นตอนการขอรับเลขที่บัญชีฝาก และวิธีแจ้งปรับยอดฝาก หลังจากที่สมาชิกล็อกอินเข้าระบบแล้ว คลิกที่เมนูฝาก หน้าฝากจะแสดงขึ้นมา เลือกรูปแบบการฝาก เช่น โอนผ่านบัญชีธนาคาร เลื่อนลงมาคลิกที่เมนูรับบัญชีเงินฝาก จากนั้นเลือกบัญชีที่ต้องการฝากเงินเข้า ระบบจะแสดงเลขบัญชีขึ้นมา สมาชิกสามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชี เพื่อทำรายการฝากได้เลย บัญชีที่สามารถฝากได้ ด้านหลังของบัญชีจะขึ้นสีฟ้า หากเป็นสีแดงจะไม่สามารถฝากได้ในขณะนั้น เมื่อทำรายการโอนฝากเรียบร้อยแล้ว สามารถแจ้งฝากเพื่อปรับยอดได้ดังนี้ กรอกข้อมูลการฝากให้ครบ จากนั้นแนบสลิปรายการฝากเพื่อยืนยัน เลือกธนาคารของสมาชิกที่โอนเข้ามา หากยังไม่ได้เพิ่มบัญชีฝากถอน สมาชิกสามารถเพิ่มได้ โดยคลิกที่เมนูเพิ่มบัญชี จากนั้นเลือกกระเป๋าเงินที่ต้องการจะฝากเข้าเล่น หลังกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว กดฝากเป็นขั้นตอนสุดท้าย เพียงเท่านี้ก็สามารถฝากเงินกับ W แปดแปด สำเร็จแล้ว